ทุกคนฝนตกอ่ะ นี่คือย่างเนยลพบุรีกำลังจะแบบคนกลับไปเยอะเลยพอฝนจะตกทุกคนเพราะนี่เวลาจะ3 ทุ่มกว่าแล้วคนก็เริ่มกลับแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูนะระหว่างที่ปลอดคนนี่แหละเราจะไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้างในย่างเนยทำไมเราถึงติดใจถึงได้มาที่นี่หลังจากที่ไปที่ทุ่งสงแล้วก็ไปที่ลำปางย่างเนยมาทุกคนคุณภาพมากเดี๋ยวเราจะพาดูเป็นอย่างๆนะฮะนี่เป็นห้องแอร์เย็นๆค่ะทุกคนจ๋า นี่ฮะ ย่างเนยมาแล้วไม่ผิดหวังจริงๆอาหารสดสะอาดตอนนี้หมดเกลี้ยงแล้วค่ะทุกคนจ๋าร้านจะปิดแล้วเป็นหมี่หยกนะฮะอันนี้เป็นยำค่ะเป็นยำสูตรย่างเนยโดยเฉพาะเลยอันนี้หมดแล้วค่ะข้าวผัดเกลี้ยงเลยนะฮะอร่อยแซ่บอันนี้เป็นพวกเฟรนช์ฟรายไส้กรอกฮอทดอกประมาณนี้แล้วก็สปาเกตตี้ที่นี่อร่อยมาก สปาเกตตี้เขามันจะมีความเข้มข้นแล้วก็นี่ค่ะน้ำจิ้มหม่าล่าอะไรประมาณนี้ค่ะเฮ้ยแตงโมยังมีเราชอบแตงโมมากแต่ว่าเคาน์เตอร์บาร์ของประเภทเนื้อต่างๆครบถ้วนตามมาตรฐานของย่างเนยทุกคน แบบครบถ้วนมากๆไส้กรอกไก่กุ้งนะฮะ ไก่กุ้งพร้อมเลยฮะปลาเปลือนะฮะ ปลา นี่ฮะ นี่คือจะหมดแล้วนะทุกคนเพราะว่าฝนตกแล้วก็คนก็คงไม่เข้าแล้วดึกแล้วด้วยนะฮะจะปิดแล้ว4 ทุ่มแล้วฮะ อันนี้ก็คือครบใครกินแคปซิคัมเก่งๆนี่ก็กินแครอทค่ะทุกคนเห็ดออรินจิอะไรต่างๆนานา butter เนย นะฮะหมูคงหมูแผ่นหมูสไลด์มีหมดเลยฮะ นะฮะทุกคนด้านนอกก็มีน้ำจิ้มครบถ้วนนี่ห้องแอร์เย็นๆนะฮะเพื่อรักษาอุณหภูมิแต่แล้วเรากินแตงโมอีกได้ไหมอยากกินแตงโมมากเลยแตงโมที่นี่อร่อยเหมือนกันนะทุกอย่างอร่อยหมดเลยแม้แต่แตงโมแม้แต่ชา เขาเรียกว่าชาอะไรนะชาเขียวชาหอมมะลิก็อร่อยเดี๋ยวเราขอกินแตงโมแล้วกันระหว่างรอฝนนะฮะทุกคนอย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยเราชอบกินแตงโมไง เราชอบกินแตงโมมาก นะฮะนี่ฮะแตงโม เราถ่ายไปอะไรไปทุกคนจ๋า อย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะฮะรอฝนนะฮะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ทุกคน นี่ฮะทุกคนจ๋าแต่ตรงด้านฝั่งนู้นก็จะมีน้ำนะมีไอติมด้วยทุกคนฝนตกหนักมาก ฝนตกหนักมากทุกคนแต่เราขออนุญาตกินแตงโมก่อนนะฮะ นี่จ้าน้องๆร้านย่างเนยสังเกตดูนะพี่ไปย่างเนยมา3ที่ น้องๆน่ารักหมดเลยเหมือนกับเป็นคุณสมบัติของย่างเนยของน้องๆที่เป็นทีมงานอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นมิตรจะเป็นรู้สึกเรารู้สึกแบบสบายใจอ่ะมีบุคลิกที่เรารู้สึกว่า friendly แล้วก็ดูจริงใจไม่ใช่แค่บริการอย่างเดียวแต่มันมาจากใจนี่คือย่างเนยลพบุรีทุกคนและที่สำคัญที่นี่นะ เหลือไม่มีการปรับด้วยนะแล้วก็ไม่จำกัดเวลาและที่สำคัญนะแซ่บทุกอย่างเล ยพี่ชอบน้ำจิ้มที่นี่แล้วก็อย่างอื่นเนี่ยมีครบครันอยู่แล้ว ทั้งน้ำเนิมหลากหลายมาก แล้วก็คุณภาพแม้แต่ข้าวผัดยังอร่อยยำยังอร่อย สปาเกตตี้ก็อร่อย น้ำจิ้ม5อย่างอร่อยทุกอย่างพี่ confirm งั้นเดี๋ยวพี่ไปแล้วฝนหยุดแล้ว ขอบคุณสำหรับน้ำใจไมตรีที่ดูแล take care ลูกค้าอย่างพี่ ขอบคุณมากๆเดี๋ยวพี่จะบอกต่อให้โลกรู้นะฮะว่าลพบุรีมีย่างเนยดีๆดีๆทุกสาขาที่พี่ไปมา3สาขาดีหมดเลย ลำปางเลิศทุ่งสงก็เลิศแล้วก็คนจะแน่นๆอย่างเงี้ยนี่ขนาดวันธรรมดานะใช่ไหมถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์คนจะยิ่งแน่นกว่านี้นะฮะและที่พี่ถือว่าเป็นความสำเร็จของย่างเนยที่ภูมิใจด้วยยินดีด้วยนะน้องนะเดี๋ยวพี่จะเดินกลับไปกี่กิโลนะหนูลองตั้งดูสิไม่เชื่อตั้งว่าโรงแรม อะไรธนานะ เบญจธารานะฮะ กี่กิโลหนูก็จะรู้ว่าพี่เดินกลับหาทุกคนเห็นไหมย่างเนยอยู่ตรงไหนพี่ก็จะตามหาความอร่อยนะฮะทุกคนงั้นเดี๋ยวเรากลับแล้วนะน้องๆบ๊ายบายขอบคุณมากสวัสดีครับโชคดีครับลูกอ่ะเดี๋ยวเราก็จะเดินออกไปตามทางนี้เลยค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนฝนก็ยังไม่ได้จะหยุด ขาดสายนะทุกคนก็ยังมีเม็ดเล็กๆๆๆๆอยู่ทุกคนจ๋าน้องๆน่ารักมากคุณสมบัติของ ย่างเนยบริการดีเลิศอาหารอร่อยแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ มีคุณภาพนะฮะมีคุณภาพจริงๆย่างเนยแบบหมูกระทะย่างเนยแบบชีสอย่างเงี้ยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราปิดเครื่องก่อนเดี๋ยวฝนจะเข้าเครื่องนะฮะทุกคน เจอกัน EP ต่อไปจ้านะฮะเดินกลับเบญจธารา บูติกเพลสโรงแรมนะตรงแยกวงเวียนนารายณ์ค่ะทุกคนนี่คือวิไลนาฏศิลป์ตรงนี้ค่ะม่วงๆนี่ค่ะทุกคน นะฮะก็จะเป็นเยื้องๆกับ ย่างเนยลพบุรีนะฮะทุกคน ฝาก EP นี้ด้วยจ้า